เขาสรุปกันแล้วนะสำนวนตู้ห่าว
อืม
สรุปกันแล้วนะสำนวนตู้ห่าว
ใช่ค่ะ วันนี้ สิบสาม
เขาจะส่งอัยการสูงสุดเช้าวันนี้
มกราไงอืม ค่ะ
กำหนดการที่รับทราบนะ
อืม
บิ๊กเด่น
ค่ะ
บิ๊กเด่น
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะคะผบตรคนปัจจุบันค่ะ
จะนำสำนวนตู้ห่าวไปส่งมอบให้แก่คุณนารีตันทตันทเสถียร
อัยการสูงสุด
ด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ
ไปส่งมอบกันที่สำนักงานอัยการสูงสุดถนนแจ้งวัฒนะ
ค่ะ
กำหนดการที่กำหนดกันเอาไว้ก็คือ เก้าโมงครึ่ง
ค่ะ โดยประมาณเวลานั้น
จบรายการเจาะลึกทั่วไทย inside Thailand ตอน เก้าโมงครึ่งก็คือเลือกผ่านนาทีที่บิ๊กเด่นจะไปถึงสำนักงานอัยการสูงสุดจะเป็นนาทีที่จะส่งมอบสำนวนตู้ห่าวให้แก่อัยการสูงสุดตามขั้นตอน
ค่ะ
หลังจากนั้นอัยการก็คงจะใช้เวลาเพียงไม่กี่วัน แล้วก็สั่งคดีแล้วก็สั่งคดี
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะทำข้อมูลร่วมกันอยู่แล้วอืม
ที่บอกว่า ที่บอกว่าไม่กี่วันก็เพราะว่าไอ้สำนวนที่สรุปเนี่ยมันเกิดจากการทำร่วมกันระหว่างทีมอัยการกับทีมตำรวจ
ตำรวจกับอัยการ ใช่ เพราะนั้นมีข้อมูลอยู่ในมืออยู่แล้วนะคะ
อัยการเขาก็รู้เขาก็รู้ในการสรุปสำนวนนั้นอัยการต้องร่วมในการสรุปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สรุปแล้วก็ส่งอัยการสูงสุดมันเป็นขั้นตอนใช่ไหมครับ
อันนั้นเป็นกระบวนการที่มันต้องเกิดขึ้นค่ะ เป็นตามกระบวนการขั้นตอนหลักการนิดหนึ่งก็ต้องเดินไปตามนั้นค่ะ
ถ้าเราสแกนอย่างหยาบๆนะสแกนอย่างหยาบๆนะในทีนี้น่าจะมีสักสองสามประเด็นที่น่าติดตามประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่หนึ่งสำนวนตู้ห่าวไปถึงไหนอะไรอย่างไรและและจะเมื่อไหร่
ค่ะ นั่นแหละ
มีคำตอบกันแล้วนะเก้าโมงครึ่งวันนี้เขาจะสรุปสำนวนส่งไปที่อัยการสูงสุดแล้วนะ
ทุกคนอยากรู้ ค่ะ
พ้นมือตำรวจแล้วนะ
ชัดเจน อันนี้ถือว่าชัดเจน พ้นมือตำรวจไปอยู่ที่อัยการแล้ววันนี้ค่ะ หลังจากวันนี้ค่ะ
โอเคในที่สุดพยานหลักฐานพอฟ้องไม่พอฟ้องหรือจะต้องซ่อมสำนวนหรือไม่อะไรอย่างไรคราวนี้คนที่ต้องตอบคำถามไม่ใช่แค่ตำรวจอัยการซึ่งร่วมสรุปสำนวนต้อง
อัยการก็ต้องร่วมตอบด้วย ต้องร่วมตอบด้วย
ช่วยๆกันตอบด้วย
ใช่ค่ะ ปฏิเสธไม่ได้นะ
ระทึกจริงๆนะอยากอยากเห็นสำนวนที่สรุปส่งอัยการสูงสุดวันนี้จังเลย
ค่ะ
โอเค
พยานหลักฐานจะมัดแน่นขนาดไหนอย่างไร